สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางหวยฮานอยนะคะ หวยฮานอยประจำวันที่ ยี่สิบหก นะคะ ยี่สิบหก วันนี้จัดหนักจัดเต็มเลยนะคะ เลขวันที่ ออกไม่ออกไม่รู้ค่ะ โอ้ยแอดว่าจะลงให้ไวนะคะ สรุปไม่ได้อัดคลิปไว้ค่ะ ทำไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วไม่ได้อัดคลิปไว้ค่ะ แล้วแฟนก็นอนไม่ตื่นสักที กว่าจะได้อัดคลิปเนาะ ตัวเองนี่แหละค่ะ เพิ่งตื่นโทษคนอื่นเขา มาดูกันนะคะ เป็นที่น่าจับตามองมากเลยเนาะ ตาราง ตารางสามตัวนะคะ ถือว่าแตกสองวันติดนะคะ จะหลังจากที่ตารางเงียบมานานนะคะ หรือว่านอกจากจะแตกแบบว่าแอดจับไม่ได้เนาะ ช่วงนี้แอดจับตารางได้เลิศมากค่ะ เมื่อวานนี้ก็แตกสามตัวไปค่ะ สามสี่แปดนะคะ สองศูนย์สอง เป็นที่น่าเสียดายนะคะ กับ ศูนย์ห้าสี่ นะคะ โอ้ยแอดเสียใจมากค่ะ ศูนย์ห้าสี่ ตัวเด่น ตัวเด่นวันเมื่อวานวันก่อนเลยเนาะ ศูนย์ห้าสี่ นะคะ ตามจนก็ไม่ออกนะคะ มาออกวันนี้นะคะ ศูนย์ห้าสี่ สองศูนย์สอง นี่คือแตกในตารางนะคะ สองศูนย์สอง มาดูนะคะ แอดเจาะเข้านะคะ แอดเจาะเข้านะคะ แปดสี่สาม สี่แปด สี่แปด นะคะ ตารางเข้ารอบปกติสองวันติดแล้วนะคะ ตารางเข้านะคะ สองศูนย์สอง แปดสี่สาม ศูนย์สอง สี่สาม หนึ่งสอง สี่แปด สี่แปด นะคะ อู้ตารางปังมากค่ะ เดี๋ยวเห็นของวันนี้ก็อย่าตกใจกันนะคะ ก็เอาตามที่ทุกคนชอบเนาะ แอดชอบแบบไหน แอดก็เขียนลงแบบนั้นให้ดูนะคะ ถ้าชอบก็จัด ถ้าไม่ชอบก็ผ่านค่ะ ต้องเข้าใจตรงกันก่อนนะคะ ว่าสูตรนี้แอดทำตามสูตรก็มีให้ดู ความชอบตัวเองก็เขียนลงให้หมดนะคะ บางท่านจะตกใจว่าหวยเยอะนะคะ เอาถ้าชอบด้วยก็จัดแล้วเนาะ พอมากกะพานแล้ว ก็อย่างนี้ละค่ะ สายสามตัวนะคะ โอ้แอดขึ้นมาไกลตูเถอะ เดี๋ยวจะฝากเขียนเพิ่มอีกกัน ลืมเลขบ้านเลขรถเจ้าของ ไม่รู้ละ เจ็ดหนึ่งเมื่อวานก็ไม่ได้เขียนลงด้วย เอฟ ซี ว่าคือหลายตู่เถอะเจ้าเบิงเจ้าเบิง ไม่ต้องตกใจนะคะไม่ต้องตกใจอันนี้เป็นแอดชอบนะคะตามสูตรก็คือข้างบนเลยค่ะ เห็นชัดเนาะโอ้ยแอดตาลายค่ะ ฟังขีตามาอัดคลิป มาดูกันนะคะวันนี้แอดให้ไปที่สามสี่นะคะแอดให้ไปที่สามสี่เลยนะคะสองสามสองสี่สองห้านะคะสามสามสามสี่สามห้าสี่สามสี่สี่สี่ห้านะคะวันนี้ก็คือตามสูตรก็คือตามนี้เลยนะคะเม็ดเดียวเมื่อวานนี้ก็ไม่เข้านะคะหนึ่งเจ็ดนะคะหนึ่งเจ็ด ส่วนตัวแอดก็ตามอยู่นะคะแต่แอดไม่ได้เขียนลงแอดเขียนเจ็ดศูนย์ค่ะ มาดูนะคะเม็ดเดียววันนี้แอดให้ไปที่ศูนย์หกนะคะแอดให้ไปที่ศูนย์หกกับศูนย์เก้านะคะแต่ว่ามันมีตัวเด่นสองตัวเคียงคู่กันค่ะกับหนึ่งสามนะคะ ศูนย์หกกับหนึ่งสามนะคะแอดเลือกศูนย์หกขึ้นนะคะเพราะว่าวัน ไม่รู้ละ ศูนย์หกแอดเลือกศูนย์หกขึ้นนะคะ หนึ่งสามกับศูนย์หกเด่นเท่ากันนะคะแอดเลือกศูนย์หกขึ้น สามศูนย์ก็ตัวกันค่ะถ้าชอบก็จัดด้วยไม่ชอบก็ผ่านนะคะตามสูตรก็คือตามนี้เลยนะคะตามสูตรก็คือตามนี้เลยนะคะ ตามสูตรก็คือสามสี่ค่ะตัวเจาะสองสาม สองสี่ สองห้า สามสาม สามสี่ สามห้านะคะสี่สาม สี่สี่แล้วก็สี่ห้านะคะเลขแอดถือว่าต่ำเตี้ยเลี่ยดินเลยนะคะต่ำเตี้ยเลี่ยดินจริงๆนะคะ มาดูตารางนะคะตารางเมื่อวานนี่ก็ถือว่าเข้านอยปกติเอ้ยนอยปกติมาสองวันติดแล้วนะคะเก้าเจ็ดสามเนาะแล้วก็สามสี่แปดนะคะแอดก็สังเกตดูมัน ตารางเข้าสองวันติดนะคะน่าสนใจนะคะใครที่จะเล่นก็ลองพิจารณาดูสามตัวในตารางดูนะคะว่า โอ้ยแอดว่าคุ้มกว่ารูดสองตัวด้วยค่ะถูกสามตัวทีเอาแบบตรงๆเลยแล้ววันนี้ยิ่งไม่มีหกเก้าในตาราง ไม่มีหกเก้าในตารางตัวนี้นะคะแต่ว่าอันนี้ มันเป็นเลขหามค่ะเลขมันไม่เต็มตารางแอดก็เลยเอาหกเก้าเสริมไปนะคะโอ้หกเก้าเสริมไปนะคะ เพราะว่าวันนี้จับได้หามจับได้เบิ้ลนะคะ แล้วแอดก็เลยลองตัดในตารางออกมาก็จะได้ประมาณนี้เพราะว่าเมื่อวานแอดเห็นว่าช่วงนี้ตารางเข้าดีนะคะก็เลยลองตัดออกมาดูว่านี่ก็จะได้สิบคู่นะคะใครที่เนี่ยลองลองมองดูค่ะสิบคู่เมื่อวานนี้ตารางก็เข้าหลายคู่นะคะทั้งหนึ่งสองทั้ง ทั้งอะไรนะศูนย์สองบ่ค่ะหรืออะไรมันก็เข้านะคะ คือเข้าเยอะกว่าตัวเจาะแอดอีกตัวเจาะแอดยังได้แค่สี่แปดสี่แปดนะคะ นางได้ทั้งสี่แปดทั้งหนึ่งสองทั้งอะไรต่อมีอะไรเนาะ มาดูในตารางกันนะคะในตารางศูนย์ ห้า สาม สอง สาม เก้า หกนะคะศูนย์ ห้า สาม สอง สาม เก้า หก จับในตารางแปดชุดนะคะแปดชุดนี่คือตามสูตรนะคะเข้าใจตรงกันเนาะตามสูตรอันนี้ตามใจฉันแล้วก็หาจับรอบนอกตัวที่แอดคิดว่าจะมานะคะ จับไปจับมาก็ได้เยอะประมาณนี้ละค่ะ ถ้าชอบด้วยก็จัดถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะคะอันนี้แอดก็บอกตาม ความเป็นจริงเนาะเพราะว่าตามสูตรมันก็ตามนี้เลยค่ะแอดให้ได้น้อยสุดแค่นี้ละค่ะทำได้น้อยสุดแล้วนะคะก็ขอให้เข้าสักหนึ่งหน่อยสองหน่อยนะคะ ศูนย์ ห้า สองนะคะเอ้ยศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ ศูนย์ สามนะคะ แปด สอง ห้า แปด สอง สาม แปด ศูนย์ ห้า แปด ศูนย์ สามโอกาสศูนย์มาเยอะมากค่ะวันนี้ โอกาสศูนย์เบิ้ลมาเยอะมากเลยค่ะทุกคนถ้าทุกคนยังไงก็ระวังตัวแล้วก็พิจารณากันหน่อยนะคะตัววิ่งลูดนะคะ โอ้ยแอดว่ายังไงศูนย์ก็มาค่ะดูตารางสี่ศูนย์เพียบเลยเนาะ โอ้มันน่าคิดอยู่ด้วยค่ะ ห้าหน่อยนี่ดูสิ ศูนย์เด่นมากเลยนะคะศูนย์มาทั้งพวงเลยค่ะมันมาเบิ้ลศูนย์นะคะศูนย์ศูนย์เห็นไหม ถ้าแยกถ้าตัดตารางนะคะนี่แยกตัดตารางนะคะก็จะเป็นได้ศูนย์ สอง สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ สาม สอง สาม ศูนย์ ศูนย์ แปด สอง แปด ห้า แปด สาม แปด ศูนย์เอาเอาไปพิจารณากันดูว่ามันจะเข้าเหมือนของทุกวันไหมนะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้มันก็เข้าไปหลายตัวนะคะ อีพวกนี้ถ้าชอบด้วยก็จัดถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะคะอันนี้เป็นเลขทูปเจ็ดสามแปดนะคะมีแต่สุยนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ยังติดตามรับชมรับฟังเนาะขอบคุณมากๆค่ะหวยอาจจะมีเข้ามีหลุดอาจจะตามใจแอดบ้างอะไรบ้างนะคะก็พิจารณากันดูเอาตามสูตรนี่ก็คือในตารางนะคะที่ทำให้ดู ทุกคนก็เข้าใจที่แอดอธิบายเนาะที่รอบนอกที่เห็นเลขเยอะๆนี่ตามใจฉันนะคะสายสามตัวถ้าชอบด้วยก็จัดค่ะ บางท่านไม่ชอบเล่นสองตัวนะคะชอบเล่นสามตัวก็จัดถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะวันเกิดน้องแอดมาถึงแล้วสองหกสองเก้านะคะแปดสองหก แปดสองเก้าทำเงินให้แอดแล้วตั้งแต่ดาวสตาร์สองวันติดเลยนะคะ ดาวสตาร์นะคะสองวันติดเลยค่ะเมื่อคืนนี้มันออก สองแปดเก้านะคะ วันก่อนออกสองแปดเก้าสอง เนี่ยค่ะ ลองเราไปตัดเล่นดูนะคะ แปดหกก็ถือว่าได้มาอยู่เนาะ อุ้ย นี่แหละค่ะ วันนี้แอดจัดหนักจัดเต็มเลขนี้นะคะ ส่วนตัวนะคะ ส่วนตัวแอดยิ่งฝันดีอยู่นะคะ ก่อนที่จะตื่นมา โอ้ย แอดฝันดี ฝันว่าอะไรดี ฝันว่า ฝันว่าได้ผู้ค่ะทุกคน โลกล้ามเป็นมัดมัด มีสีแน่วันนี้ <laughs> ฝันว่าได้ผู้ค่ะ ไม่รู้ใครค่ะ ไม่รู้จัก โลมาก ถือว่าฝันดีนะคะ สำหรับแอด อันนี้เล่าสู่ฟังนะคะ ถ้าชอบด้วยก็จัดนะคะ สามตัวเม็ดเดียวให้ไปที่ ศูนย์หกศูนย์เก้า แอดแค้นใจมากค่ะ วันที่เราตาม ศูนย์หกศูนย์เก้า ไม่มานะคะ มุม แล้วพอเมื่อวานนี้ไม่ได้เขียนให้ทุกคนเนาะดันมาค่ะ เอ้าเลข เลขแอดโดนยิงทำ ทำเงินแล้วได้เลขแอดโดนยิง ศูนย์หกศูนย์เก้า ถือว่าเป็นหวยที่มาบ่อยนะคะ แอดชอบชอบ ศูนย์หกศูนย์เก้า ถ้าเลขที่เล่นส่วนตัวนะคะ ช่วงนี้ก็ สองสอง สองสาม สองสี่ สามสาม สามสี่ สามห้า นี้เป็นเลขที่แอดเล่นประจำไม่เคยทิ้งนะคะ จะออกไม่ออกก็ติดไว้ก่อนละค่ะ แต่วันนี้นะคะ วันไม่รู้จะมาไหมนะคะ จัดหนักจัดเต็มถ้าชอบด้วยก็จัดนะคะ เผื่อได้โชควันนี้อีกหนึ่งวันนะคะ ช่วงนี้แอดรู้สึกว่าเลขเกี่ยวกับตัวเองจะมา จะมาเยอะเนาะ หนึ่งศูนย์เจ็ด เมื่อคืนนี้ก็แตกดาววีนะคะ ดาวปกก็ ศูนย์หกเก้า ก็เต็มเต็มเลยนะคะ สามตัว ถ้าใครอยากเห็นสามตัวของแอดนอกเหนือจากในสูตรนะคะ ก็ไปดูได้นะคะ แอดก็มีทั้งเอาในสูตรแล้วก็เลขตัวเองนะคะ ไม่เคยทิ้งค่ะ สามตัวที่เขียนให้นั้นคือเล่นทุกตัวนะคะ สามตัวที่เขียนให้ที่แอดเขียนให้ในที่ว่าแอดเล่นนะคะ คือเล่นทุกตัวแล้วก็เพิ่มเติมตามสูตรและก็เลขในตารางของแต่ละวันนะคะ ศูนย์หกเก้า โอ้ย เขียนเขียนเมื่อคืนนี้ หกเก้าศูนย์เนาะ โอ้หวยมากแอดค่ะ เห็นไหมเลขดวนยิงมันมาแล้วค่ะ เลขวันเกิดนะคะ ช่วงนี้ก็ถัดจากเดือนนี้เดือนหน้าแอดก็คงอัดเต็ม ศูนย์หกเก้า นะคะ ศูนย์หกศูนย์เก้า แล้วก็เลขอายุตัวเอง เดือนหน้าก็ สามสิบห้า เต็ม โอ้ยเถ่าค่ะเด้อบาทนี่ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อน ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ